ใส่น้ำพริกแกงส้มลงไป 2 ช้อนโต๊ะ น้ำพริกแกงส้มเราโขลกเองนะคะ ใช้พริกขี้หนูแห้ง 10 เม็ด แล้วก็หัวหอม หอมแดง 3 หัว กระเทียม 5 กลีบ กระชาย 2 ราก แล้วก็ขมิ้น 1 แง่ง กะปิ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วเราจะปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะ น้ำมะขามเปียก 2 ช้อน ใส่ปลาทูสดนะคะ ชิมรสได้ที่แล้วก็ใส่ปลาทูสดลงไป ต้มให้เดือด ใส่เกลือครึ่งช้อนชาค่ะ เราจะทำแกงส้มชะอมทอด เราก็ทำน้ำแกง เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็ไปทอดชะอมนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆ แล้วก็ใส่ถ้วย แล้วก็ตักน้ำแกงส้มราดลงไป ก็ถ้าใครชอบกุ้งก็เอากุ้งใส่กุ้ง แต่ถ้าใส่กุ้งก็ไม่ต้องใส่ให้นานนัก เพราะกุ้งเขาสุกเร็ว แต่ปลาเนี่ยเราต้องใส่ไปตั้งแต่ตอนที่ทำน้ำแกงเดือดเลย ชิมรสได้ที่ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ก็ไปทอดชะอม ถ้าใครชอบผงชูรสก็ใส่ แต่บ้านเราก็เอาน้ำตาลแทนค่ะ น้ำตาลตัดรสเปรี้ยวรสเค็ม ประมาณนี้นะคะ แกงส้มที่เราทำน้ำไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราปรุงรสเรียบร้อย เราก็ตักมาใส่ในถ้วยชะอมของเราเลย ชะอมทอดที่เราหั่นไว้เรียบร้อยแล้ว ก็เอาน้ำแกงส้มมาราด ก็จะได้ทานแกงส้มอร่อยๆแล้วนะคะ นี่ค่ะ แกงส้มชะอมทอด ใส่ปลาทูสดนะคะ